สวัสดีค่ะ พี่น้อง ชาวสุรินทร์บุรีรัมย์กระสัง โคราชนะคะ ลูกหลานบารมีหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ คือวัดชลประทานราชดำรินะคะ ตอนนี้แม่พยายามจะเก็บภาพนะคะ รวบรวมนะคะ การจัดสถานที่ต่างๆนะคะ ภายในวัดนะคะ ตอนนี้นะคะ ขึ้นบายสีทุกมุมแล้วนะคะ งดงามมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งของหลวงปู่ศิลานะคะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งของหลวงปู่ศิลาค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าท่านใดนะคะ อาจจะพาดูรอบๆเนาะนะคะ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ งดงามมากนะคะ
เก้าห้าครับ คือคลองวิทยาศาสตร์ รุ่น
งดงามมากนะคะ สถานที่นะคะ ก็จะเป็นด้านในนะคะ ที่มีเหรียญต่างๆนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ จัดเตรียมไว้นะคะ งดงามมากนะคะ อืม ที่นะคะ นี่ให้ดูความงดงามนะคะ เบื้องต้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ พร้อมมากนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ วันที่ สามสิบ พรุ่งนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ จะมีพิธีบวงสรวงนะคะ ช่วงเช้า บวงสรวงแล้วนะคะ ช่วงถวายเพลนะคะ พอเพลเสร็จปุ๊บ เราจะมีขบวนแห่นะคะ แห่ เอ่อ พระยศ พระอาจารย์พระครูภาวนาสุตตาภิรมย์วิปัสสนานะคะ จากวัดอินทร์บุรพานะคะ เข้ามาที่วัดชลประทานราชดำริ นะคะ เพื่อมา ตั้งขบวนช้างนะคะ สิบสอง เชือกนะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ช่วงเช้านะคะ จะมีพระป่านะคะ ถวายพระป่ากันก่อนนะคะ ถวายพระป่าแล้วนะคะ ถวายเพลนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษกนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดูนะคะ เกจิ อาจารย์ที่มาร่วมนั่งปกนะคะ มีกี่ท่าน มีท่านใดบ้างนะคะ หลวงปู่ฤทธิ์นะคะ นะคะ อยาก มาร่วมพิธีนะคะใครบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะอยู่แถวนี้นะคะแวะมาได้นะคะ นี่จะเป็น ครูบาตุ้มนะคะ แล้วก็พระครูสุพัฒนกิจนะคะแล้วก็หลวงพ่อสุริยันนะคะพระอาจารย์ต้อม นะคะแล้วก็หลวงปู่ศิลาค่ะแล้วก็ พระธรรมวชิรสุตาภรณ์นะคะ สาธุค่ะวันนี้ฝนโปรยๆแล้วนะคะช่วงเย็นสาธุค่ะ ช่วงเย็นฝนตกนะคะวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะใครที่ จะเข้ามาร่วมพิธีนะคะเชิญได้นะคะสาธุนะคะ